สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีครับ ดอทคอม นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ตั้งค่าการแสดงผล วันเวลาในแบบไทยใน Windows 11 นะครับ ให้ทุกท่านสังเกตที่มุมขวาด้านล่างนี้นะครับ เวลาก็จะแสดงเป็นแบบ อังกฤษนะครับ มีตัวเลขแล้วก็มีเครื่องหมาย เอ เอ็ม พี เอ็ม ข้างหลัง วันเดือนปีก็แสดงเป็น รูปแบบของภาษาอังกฤษก็คือเป็นเดือนวันปีนั่นเอง ถ้าเราต้องการ ตั้งค่าให้การแสดงผลวันเวลาตัวนี้เป็นแบบไทย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้คลิกที่ ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อภาษาที่บน Taskbar นะครับ คลิกเสร็จแล้วคลิกที่ More Keyboard Setting หลังจากนั้นในหน้านี้นะครับ Time and Language Language Region เนี่ยครับ ในส่วนของ Region เนี่ยนะครับ ให้มาดูที่ Country or Region นะครับ ถ้าไม่ใช่ Thailand ก็ให้ตั้งค่าเป็น Thailand นะครับ ส่วนของ Region Format เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น Recommend นะครับ ถ้า เราอยากให้แสดงผลเป็นแบบแบบไทยนะครับ วันเวลาเป็นแบบไทย ก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก เป็น Thailand นะครับ เนี่ยครับ เลือกเป็น Thailand นะครับ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็ปิดไปได้เลย หลังจากเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า เวลาตรงนี้ก็เป็นแบบไทยนะครับ สิบเจ็ดห้าสาม ส่วน วันเดือนปีตรงนี้ก็เป็นแบบไทยแล้วนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็คือวิธีการตั้ง ค่าแสดงผลวันเวลาเป็นแบบไทยใน Windows 11 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ